คำนินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้แต่องค์ปฏิมายังราคิน คนเดินดินหรือจะสิ้นคำนินทา การนินทาหรือการสรรเสริญนี้ มีมาแต่โบราณ มิใช่มีเพียงวันนี้ คนย่อมนินทาแม้ผู้นั่งนิ่งๆ แม้แต่คนที่พูดมาก แม้แต่คนที่พูดพอประมาณ ฉะนั้น คนผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก บุรุษผู้ถูกนินทาโดยส่วนเดียว หรือถูกสรรเสริญโดยส่วนเดียวไม่มี จักไม่มีในอนาคต และปัจจุบันก็ไม่มี